สวัสดีค่ะวันนี้ใช่ไหมคะเราก็จะพาเต่า มาดู ที่หนูมาเที่ยวนะคะผาแด่นนั่นเองค่ะตามมาเลยค่ะถ้าต่อดูใช่ ถ้าต่อดูติดตามช่องของเรา ตาเต็มเล่ไปเลยนะคะ ออกไปเลยนะคะ ไม่เอา
อันนี้มันเที่ยววัดถ้ำผาแด่นนะครับ ไปแล้ว
อะไรค่ะ
ไหนไหว้พระยังไงครับไหว้พระยังไงพี่ตังไหว้พระยังไงเร็ว
ไหว้พระมาไหว้พระเร็ว
ไหว้พระยังไงอากาศยังไง
กราบทำไงลูก กราบ
ทำไมกราบเยอะจังเลยเนี่ยกราบ3 ครั้งเองไม่ใช่เหรอ
เอากราบอีกลูก เดี๋ยวกราบพระก่อนนะคะ
มาหน่อยปักได้ว่าล่ะ เหรียญจ้าเอาก่อนจ้าหน่อยจ้า
จ้าก่อนค่ะ
จ้า เอาเหรียญผู้นี้อีก จ้าไหมจ้าจ้าจ้าโอ้
ไหนได้อะไรมาคะได้อะไรมาคะโชว์หน่อยเลย
มาคะโชว์หน่อย
โอ้โหหลวงพ่อเหรอคะ โอเคไหนดูสิ ได้หลวงพ่อ
โอ้ติดเจ๊
ค่าจูงสวรรค์แผ่นละ20 บาทนะคะ ปัจจัยส่วนนี้นะคะ จะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดค่ะ เพราะว่าที่วัดไม่มีไฟฟ้านะคะใช้เครื่องปั่นไฟค่ะ
ดูสิ
ไม่มีได้ค่ะไปติดตาค่ะ
ไป เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ไปตีกันไป
ติด
แล้วไปตีตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้มา
หนูเอาสีฟ้าสีฟ้าเป็นคนหนู
ใช่ค่ะ
ก็เอาแต่สีฟ้า
เดี๋ยวเราก็เย็บนะใช้แม็กเย็บอ่ะเอาติดไว้พี่ตังจับไว้
ติดหมองใดก็ได้มันบ่นี่
สอง สาม
ปักเลย ตุ้ม
อ้าวแม็กไม่ออกซะงั้น
บ่ได้กิน
หนูว่า เอาหนูว่า
ลูกแม็กติดลูกแม็กติดเดี๋ยวไปเอาแม็กใหม่ก่อนรอแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลูกแม็กติด
ป๊าป๊าดูสิ
อ้าวอันนี้ก็ติดเหมือนกัน โอเค อันนี้ได้ปะมาเลยมาเลย
ป๊าป๊าดูมันมีน้ำ
ไหนของ ของเติมเต็ม เอาให้มันเห็นตัวหนังสือสิลูก
อันนี้ของพี่
เอาของพี่ก่อนอ่ะ
พี่ต้องติดของนี้พี่ต้องติดสีฟ้า
ระวังรถอย่าวิ่งไปวิ่งมานะ
หนึ่งสองสาม
28 กรกฎาคม
จับให้น้องหน่อยจับให้น้องหน่อย
เนี่ย
อ่ะ
ป๊าป๊าจับ ยังไงอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่เอาให้มันติดตรงนี้ด้วย นี่ กดตรงนี้กดตรงปลายนี้ เอาฝั่งนี้ หนีบเข้าไปลึกๆหนีบเข้าไปลึกๆเอาเข้าไปลึกๆยัดเข้าไป อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้ เข้าไปลึกๆโอเคบีบ โอเคไปเสร็จแล้วค่ะ ไปเลยเดี๋ยวเราไปกันต่อ
เขียนชื่อกับวันเดือนปีเกิดนะคะ เสร็จแล้วเอามาพันรอบเชือกข้างนอกติดสกอตเทปให้มันอยู่แล้วมาติดเชือกตรงนี้ต่ออีกปากกาสกอตเทปมีให้นะคะ หยิบเลยจ้าแก้วละ20 บาท
เอาพี่ตังมากับแม่ลูกมา
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดเทียนค่ะไปจุดเทียนกัน
โอเค จับไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คุณไปวางนู้น
ฐานไหว
ติดแล้วไปวางตัวนู้นทีนี้
ใส่ถาดเลยจ้ะ
ไปช่วยกันกับพี่ตังไปช่วยกัน เดี๋ยวไปช่วยกันนะ
ช่วยกัน ให้น้องจับด้วย
มันจะได้ฟ้า
อย่าให้มันดับสิอย่าให้มันดับอย่าเดินเร็ว อย่าให้มันดับอย่าเดินเร็วไม่ใช่ให้เดินเร็ว ทีนี้เราจะวางจับมือสองคนให้เติมเต็มจับด้วยให้เติมเต็มจับด้วย บุญ ที่วัดถ้ำผาแด่น แล้ว โอ้มีน้ำตกด้วยนะครับ
เดินไป หันหน้ามาถ่ายรูปทีเนี้ย
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อเหรอ
ไปต่อนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้สูงนะคะเราจะลงไปข้างล่างตรงนี้
ต้องจับราวสะพานด้วย
ใช่ค่ะดูค่ะลาดูสิคะสูงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หัวใจเราดู นี่มีเสือด้วยนะคะแบบชุ่มๆเนี่ย เร็วมาเลยค่ะ ดูตามที่มาตะคาน้อง
ทำไมมันเยอะแยะไปหมดเราจะไปฝั่งไหนกันเนี่ย
ไม่รู้
เราไปฝั่งน้ำตกกันดีไหม
ไป
ไปฝั่งน้ำตกกัน
ฝั่งนี้กัน เฮ้ยผมก็มีหน้าผาด้วย
ระวังตกนะจับดีๆจับดี
ที่จับเอา
นี่ไปฝั่งน้ำตกกันค่ะเราจะไปฝั่งน้ำตกไปดูน้ำตกใกล้ๆกัน
ฝั่งนี้ค่ะ ค่อยๆดู ระบายน้ำ ท่อระบายน้ำระบายน้ำไม่ใช่หลุมระบายน้ำ เรียกว่าเป็นหลุม
โอ้
ทางมันก็เล็กๆ
สดชื่นไหมคะ
เขามีป้ายอะไรอ่ะ
ห้ามเข้า
ทำไม
ป้ายห้ามเข้าไง
อ๋อห้ามเข้าใกล้มาก
ห้ามไปอยู่ตรงนู้น ตกน้ำ ดูสิสดชื่นไหมเห็นน้ำตกว้าว
ตรงนี้น่าดูมาก อันนี้น่าดูมาก ถ่ายรูปไปหน่อยสิ
มันรูปอะไรบ้างเนี่ย รูปช้าง อะไรวะใหญ่มาก
ตัวรูปนั่งไอตัวยักษ์อ่ะ
ตัวยักษ์โอ้
หายาไอตัวยักษ์
ไหนลองเดินไปดูหางมังกรนี่สิ หางพญานาคหรือเปล่าเนี่ย
ไอตัวรูปยักษ์อ่ะ
โอ้
ไปตรงรูปแล้ว
โอ้แดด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 เลยไปเดี๋ยวถอยไปฝั่งนี้ก่อนปะเดี๋ยวลงไปฝั่งนู้นก่อนปะ มา เดี๋ยวเราจะลงไปอีกฝั่งนึงนะ
ทำไม
ไปลงไปดูฝั่งนู้นสิที่เรายังไม่ได้ไป เดี๋ยวค่อยมาฝั่งนี้ค่อยมาทีหลังนะ ไป ว้ายอะไรเนี่ย โอ้ยไปเลยไปไป ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ
ไปแล้วค่ะ
จับมือระวังลื่นระวังลื่น
ไปก็อยู่แล้ว ไหนก็ต้องตาม
ฮึบ
ไปทางนี้ต่อ
ทางนี้ต่อไปเลย
ไปทางนี้ต่อ
เออไปฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งไหนอ่ะ
โอ้ข้างล่างนี่ก็ลึกอยู่
ข้างบนกว่าดู
อุ๊ยข้างบนก็มีอีกชั้นหนึ่ง
มาดู
ไปเลยไปเลย เราขึ้นข้างบนเหรอ โอ้ลองขึ้นข้างบนกันก่อนเนี้ย
ไปบนสูง
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังด้วยมันชันมาก ต้องจับเหล็กไปด้วย โอ้โห มันเย็นสดชื่นไหม
สวัสดี นี่ป๊าป๊าที่อยู่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
นั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห นั่งพัก นั่งพักเลย เหนื่อยไหม โอ้โห
เอา
ภูเขา เฮ้ย ยังมีข้างล่างอีก ทางไปห้องน้ำ นู่นทะลุไปนู่น อ่ะ กินน้ำดีกว่า กินน้ำไหม โอ้โห เหนื่อยนะ ต้องกินน้ำก่อนค่ะ น้ำทิพย์ผู้สนับสนุนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สดชื่นไหมคะ
โอ๊ย
เสียงอะไรวะ นู่น
ระวังนะมันมีน้ำอ่ะ มันมีน้ำแอบอยู่
ว้าว พระองค์เบิ่มเทิม
อุ้ยมาตัวที่เราถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปไป
มันเป็นผีปีศาจอ่ะ
ไม่ใช่
ตัวที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้
คือพญานาคไง
นี่บทตัวที่เราถ่ายรูปตัวนี้เลย
ใช่ใช่
ไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ไม่แตก สบาย ไม่ปกติหนูไม่มีแก่มากกว่าเย้เย้เย้ เรือ รัวมาก ป๊าป๊าแดกให้หนูเขาไปมองเห็นข้างหน้า
เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน
ป๊าป๊ามันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เหรอ
ไม่ใช่หนูไม่เข้าไปใช่หนูคิดว่าตัวอะไรตัวนี้มันลง
เดี๋ยวเขาไปดูกันดีกว่า
แล้วหนูต้องเข้าไปใต้มันน่ากลัวเลยอะวิ่งหนีเลยอะ โอ้โห
ใหญ่ไหมคะ เราอยู่ใต้พญานาค
สวัสดีใช้อยู่นี่สวัสดีใช้อยู่นี่ พญานาคหลับแล้ว
พญานาคหลับแล้ว รูปปั้นพญานาคเราก็จะรอดไหม
ไม่ชื่ออะไรมาด้วยเนี่ย อะไรเนี่ย
ปื๊ดปูนปั้น
ป้า อะไรวะ
ไปปะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน โอ้โห สวน ต้องขึ้นไปถ่ายด้านบนก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วจะลงไปไงเนี่ย
เฮ้ยป๊าป๊าหนูเห็นเขามาค่ะนี่
เดี๋ยวเราไปไหว้พระ
ป๊าไงป้าย
เหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้พระ
นะคะ ไปเลยค่ะตามมาค่ะ เราจะไปไม่ถึงที่ยิ้มแย้มเลยค่ะยิ้มแย้มเขาขับไปถ้าพาอะไรก็ไม่อยู่ค่ะไม่ถึงเลย วันนี้เย็นจะมานี่ ยิ้มแย้มมากกับมา ได้
โอ้มีผีเสื้อเยอะด้วยเห็นไหม
โอ้โห ดูดิตัวนู้นตัวที่เราไปอะค่ะ เฮ้ยระวังนะคะไม่อยากก็อยู่ตรงนี้ค่ะที่เดินหน้าไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะชูครูค่ะเราชูเร็วได้เก่งค่ะตุนชูตุน ปีป่า เร็วมากนะคะ โอ้ยน้ำ
ครับหลังจากที่เราได้เที่ยววัดถ้ำผาแด่นแล้ว เราก็มาเติมพลังนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ พญาเต่างอยนะครับ ไปซื้อดาบพิฆาตอสูรมาเล่นกันนะครับสำหรับการมาเที่ยวสำหรับทริปนี้วัดถ้ำผาแด่นและ พญาเต่างอยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องเติมเต็มเล่นไปเรื่อยกลับบ้านแล้วจ้า รออะไรล่ะครับ